เมื่อก่อนมันไม่เคยมีปัญหา เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเพราะว่าความ เฮงซวย ของระบบการบริหารจัดการ แล้วก็การมองทุกอย่างเป็นเรื่องของ เผด็จการ ไม่ได้เข้าใจเรื่องของ freedom of speech เรื่องของสิทธิเสรีภาพในการพูดของคน ถ้าเราไม่ใช้ระบบของเผด็จการ เราใช้ระบบของประชาธิปไตยเนี่ย เราจะไม่ปล่อยให้มันเละอย่างนี้
เห็นว่าเราคุยกันเรื่อง Metaverse นะครับเผอิญมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ผ่านมา คือประเทศไทยตอนนี้มันเหมือนเรากำลังจะ reverse มีแต่เรื่องที่ย้อนยุคไปต่างๆนานาแล้วไอ้ความ reverse ของที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมันสร้างปัญหาเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณโทนี่ก็พูดเรื่องที่มันเป็นปัญหาเป็นเรื่องของ reverse เรื่องกฎหมายย้อนยุคทางปากกา ซึ่งผมว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันมีผล คนรุ่นใหม่หลายๆคนที่กำลังจะมีอนาคตกำลังจะเข้าไปสู่ในโลกของความ meta reverse แบบโดนกับกำลังโดนไอ้กฎหมายที่มัน reverse อยู่เนี่ยเรื่องงานของเรามันจะมีทางที่จะทำให้FC ของคุณโทนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจว่าไอ้ ในโพสที่คุณโทนี่โพสต์เอาไว้เนี่ยเขาตีความกันแบบนั้นแล้วมันถูกไหมมันใช่ไหมบางคนถึงออกมาฟาดงวงฟาดงามากมายผมเองก็เช่นกัน แล้วผมไม่รู้ว่ามันณตอนนี้ถ้ามันมีเวลาช่วงนี้มันจะพออธิบายให้กระจ่างได้ไหมเมื่ออธิบายให้กระจ่างได้แล้วแล้วมันก็ยังมีทางเหลือทางช่วยเหลือทางแก้ไขทางออกกับเรื่อง
ครับ
reverse ที่มัน กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ได้ไหมตอนนี้ครับ
ครับก็ตอนนั้นจริงๆแล้วมันพูดสั้นนะครับ จริงๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันมีระบบคณะกรรมการ ในการรับเรื่องว่าจะฟ้องเป็นคดีหรือไม่ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยใครก็ยื่นฟ้องได้ทนายของคุณประยุทธ์ก็ไปยื่นฟ้องคนนั้นก็ไปฟ้องคือ มันสเปะสปะแล้วตำรวจก็ถ้าเมื่อฟ้องไปแบบนี้ตำรวจให้ตำรวจก็รับคดีหมดรับคดีแล้วก็สอบจนเป็นเรื่องหมด ครั้งทั้งที่บางทีบางครั้งมันไม่เข้าก็สอบจนเข้านะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเลวร้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งเหล่านี้มันต้องรีบแก้ไขหนึ่งเนี่ยแน่นอนครับโทษที่15ปีเนี่ยมันมากไป นะครับก็อาจจะต้องแก้ไขเรื่องโทษ แต่ว่า กฎหมายจริงๆเนี่ยมันต้องมารู้เรื่องวิธีการที่จะฟ้องให้มันถูกต้องดีกว่ามีคณะกรรมการที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะไปแจ้งความได้หมดนะครับ มันต้องมีกระบวนการในการแจ้งความไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ถ้าเป็นทุกวันอย่างนี้มันพังหมดฮะประเทศมีแต่แตกแยก นะครับจะแตกแยกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าไม่เข้าใจวิธีคิดเขาเนี่ย เราก็คือความจริงวิธีคิดเขาเนี่ยเขาหวังดีปรารถนาดีแต่ว่าถูกนำไป ตีความเป็นว่า เขา ไม่จงรักภักดีบ้างอะไรบ้างเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้ ไม่ ปัญหามันลุกลามใหญ่โต แล้วผมก็บอกนายกว่า อย่าไปคิดว่าจะเสียเหลี่ยมเสียอะไรเลยนั่งคุยกับเด็กบ้าง เพื่อเด็กเขาจะได้รู้ว่าเขาจะมีอนาคตอย่างไร และตรงไหนที่เป็นอุปสรรค แก้ไขได้ไหม แก้ไม่ได้ก็บอกแก้ไม่ได้ ที่ต้องแก้ได้ก็ควรจะแก้ไข ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ผมพยายามจะอธิบายให้ฟังว่า เมื่อก่อนมันไม่เคยมีปัญหา เดี๋ยวนี้มันมีปัญหาเพราะว่าความเฮงซวย ของระบบการบริหารจัดการ แล้วก็การมองทุกอย่างเป็นเรื่องของ เผด็จการ ไม่ได้เข้าใจเรื่องของ freedom of speech เรื่องของสิทธิเสรีภาพในการพูดของคน ถ้าเราไม่ใช้ระบบของเผด็จการ เราใช้ระบบของประชาธิปไตยเนี่ย เราจะไม่ปล่อยให้มันเละอย่างนี้ เรื่องนี้อย่างที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะเอาไปเข้าไปคุยกันในสภา ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ ไปหามาตรการในการแก้ไขดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะให้สิทธิในการประกันตัวแก่เด็ก ทำยังไงถึงจะให้โทษมันไม่สูงเกินไป ทำอย่างไรถึงจะให้มีกระบวนการในการพิจารณาที่ให้ความเป็นธรรมกว่านี้ ไม่ใช่สเปะสปะจนเกิดความแตกแยกในสังคม นะครับ อันนี้เป็นเนี้ยวันนี้มันจะทำความแตกแยกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความห่วยของรัฐบาลเองนะ